สวัสดีครับ ตอนนี้เรา เด็กๆสวัสดีแล้ว ตอนนี้เรามาอยู่ที่นี่เลย อะไรนะ
ช็อกโกแลตวิวกรุงเทพมหานครค่ะ
ช็อกโกแลตวิวนะฮะเราอยู่ช็อกโกแลตวิวนะครับ วันนี้เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะนี่เลยกับเจ้าของวันเกิดครับวันเกิดน้องนีนวันที่ 13 สิงหา 2565 นะ น้องนีนก็อายุครบ 6 ขวบแล้วนะ เขาแต่งชุดสวยนะครับวันพิเศษของเขาพาเขามาเที่ยวไม่ต้องไกลบ้านมากเนาะ ของขวัญวันเกิดนะครับดูตุ๊กตาโชว์ตุ๊กตาเพื่อนหน่อยลูก โอ้ยตุ๊กตานี่ฮะตุ๊กตาเพื่อนนี้มีใครให้นะ พี่โบนะครับเป็นเพื่อนห้องร่วมห้องเรียนกันนะฮะเพื่อนบ้านด้วยให้ตุ๊กตามาเป็นของขวัญวันเกิดน้องนินนะจ๊ะ ดีใจมากเลยนะครับอุ้มไปทุกที่เลย ตั้งชื่อหรือยังลูก
ตั้งชื่อแล้วค่ะ
ชื่ออะไร
ลีนิน
เนาะชื่อลินินชื่อคล้ายๆตัวเองเลยนะโอเคครับนี่มาดูบรรยากาศช็อกโกแลตวิวข้างหน้านะช่วงเวลาบ่าย 2นิดๆนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในกันว่ามีอะไรให้ดูบ้างนะไปน้องอาชิ ตื่นแล้วโอเคมาเลยครับ มาซื้อตั๋วก่อนนะครับนี่เลยตั๋ว3ใบผู้ใหญ่ ท่านละ100 บาทนะครับเด็กๆฟรีนะ
ไม่ถึง120เซนติเมตร
ไม่ถึง120นะครับฟรีเข้าฟรีเลย นะตรงนี้มีม้าหมุนให้ด้วยนะครับแต่ว่ามันหมุนไม่ได้เนาะจะเป็นแค่ ทำออกมาเหมือนม้าหมุนนะครับ นี่ว่าไง
อาก้าค่ะ
อ้าวเร็วเร็วเร็ว เป็นไหมเป็นไหม โอ้โหนั่งแล้วแต่มันไม่ขยับนะตอนนี้มันเป็นแบบจำลองขึ้นมานะฮะ ไม่ใช่ม้าหมุนจริงเนาะ นี่มาดูแผนที่ก่อนเลยนะว่าผังสถานที่ต่างๆของช็อกโกแลตวิวเขาเป็นยังไงบ้างนะรู้สึกว่าจะ กว้างขวางพอสมควรนะครับมีจุด แวะชมมากมายเลยตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเอ่ย มันเป็นห้องน้ำนะฮะ นี่ห้องน้ำเราอยู่นี่นะเราอยู่นี่นะครับ นี่นะฮะอ๋อตรงนี้มีทางจอดนะเมื่อกี้เรามาจากทางด้านหน้าเนาะ มีที่จอดอยู่ด้านนู้นด้วย ไปกันต่อแล้วไปดูอย่างอื่นกันต่อแล้วไปไหน ดูไอ้ลูกอะไรเนี่ย ลูกกระจกไฟนะฮะโอ้
ด้วยนะนี่มีปลาคาร์ฟ
เหมาะกับครอบครัวและเด็กๆมากๆเลยที่นี่แล้วก็มีโอ้โหปลาคาร์ฟ มีสะพานสวยๆเดี๋ยวเราจะมาชมตรงนี้ก่อนนะนี่ ว้าว จุดแวะให้ถ่ายรูปมากมายเลยนะครับตกแต่งได้สวยงามนะฮะ บ้านแบบบ้านการ์ตูนเลยเนาะ โอ้ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นหอคอยกันนะครับ นี่ ขึ้นได้ไหมหอคอย นะฮะหอคอยมา นี่ครับขึ้นมาแล้ว เนี่ยฮะ โอ้ ทางเดินวงกลมนี้จะแคบๆหน่อยนะเดินได้หนึ่งคนนะ ดูบรรยากาศรอบๆเลยนี่ครับ รอบๆมุมสูงนะครับหอคอย กว้างใหญ่มากเลย ดูกันต่อปั๊มน้ำมันนะฮะตรงนี้เป็นปั๊มน้ำมันนี่ดูปั๊มโบราณโอ้โหปั๊มแบบโบราณมากๆเลยอ่ะ จ๋า อุ้ยเติมน้ำมันตรงนี้อ่ะ
ซ้อมเติมซ้อมเติม
ว้าวนี่ฮะดูรถก่อนรถสวย นี่รถสวยนะครับนี่เราพอดีเราเดินผ่านตรงนี้มาเราได้ยินเสียงเสือคำรามนะฮะ มองหาเสืออยู่นะครับ ว่าเสืออยู่ตรงไหนเอ่ยเห็นกันไหม โอ้นั่นไง มันคือเสือดาว ได้ยินเสียงไหมครับเสียงคำราม อยู่บนต้นไม้เลยนะโอ้โห บรรยากาศริมน้ำนะเป็นร้านอาหารเนาะ โอ้โห ช่วงเย็นๆแดดร่มๆนี่น่าจะ บรรยากาศคงจะดีน่าดูเลยนะฮะนี่ดูห่านดูห่าน ห่านหรืออะไร ครับห่านหรือหงส์ ใครรู้บ้างเอ่ย โอ้ ตรงนี้มีบริการให้ยืมร่มด้วยนะครับนี่เลยอากาศร้อนๆหรือ
สีชมพูเนาะ
ฝนตกนะเรายืมร่มตรงนี้ได้นะ
นี่เอาสีฟ้า
เลือกสีกันเลยเลือกสีกันเลยชอบไปไหนลูก
ฟ้านี้ก็สวย
โอ้ตอนนี้แดดร้อนมากนะครับตอนนี้ถือร่มกันคนละใบเลย โซนอาหารนะโซนร้านอาหาร มีกังหันลมอ่ะ ไหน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 โอ้มีทหารอยู่ข้างบนนะ ทหารสามนาย ตรงข้างในนี้ก็จะเป็นห้องอาหารนะสำหรับคนที่ชอบอยู่ ห้องแอร์ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาดูรถไถดีกว่านี่รถไถ คันสีแดง รถไถน่ารักมาก นี่ครับรถไถโบราณอีกแล้วคันนี้ โอ้โหตรงนี้มีของเล่นเครื่องเล่นนะฮะครับผม มีสไลเดอร์ด้วยโอ้มีเครื่องเล่นหลบมุมอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่มามีรถไฟด้วยนี่แล้ว นี่อย่างเงี้ยเด็กชอบโอ้โหเป็นสไลเดอร์รถไฟนะฮะหลบซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ซอกหลืบตรงนี้เลยนะฮะ อะไรลูกอะไรลูกมีพูดเราได้ยินเสียงใช่ไหม เดี๋ยวป้าลองพูดดิอันนี้เดี๋ยวพูดมาดิ มีพูดมา ได้ยินไหมไม่ได้ยิน <laughs> ตะโกนแทบตายโอ้นี่ฮะเอาไว้ฮัลโหลฮัลโหลนะครับ จริงๆมันต้องเสียงมันต้องไปตามท่อนะเนี่ย ฮัลโหล จ๋าจ๋า อ๋อ นี่มันต้องให้เป็นสีเดียวกันสิโอ้โหปาพลาดได้ยังไงก็คือเหมือน คล้ายๆเราโทรศัพท์นะฮะต่อสายตรงหากันน่ะอ่ะ กินลองฟังนี้แม่มากินฟังสิ ไอ้นี่ต้องฟังสีเดียวกันลูกนี่มาทางนี้มา เอากินพูดอันนั้นนะสีเดียวกันนะอ่ะพูดมา
เราได้ยินเปล่า
โอ้โหชัดเจนเลย
ฮัลโหลอยู่ ถึงมาจากพายนะ
เสียงมาตามท่อเลยนะสีส้มนะครับ ลืมน้องชี้เลยครับน้องชี้เล่นตรงนี้คนเดียว โอ้ตรงนี้มีอะไรอะไรมันคืออะไรมันคืออะไร ไหน อ่ะ มาสิมาสิ โอ้โหมีสไลเดอร์เล็กๆตรงนี้ตรงหลังรถไฟ โอ้นี่ฮะสวนสนุกอยู่ตรงนี้ ซอกหลืบซอกหลืบ อ่ะนี่มาโอ้โหดู ชีวิตลำบากขึ้น <laughs> ต้องมีของเล่นต้องมีตุ๊กตามาด้วยนะครับวันนี้วันแรกด้วยที่ได้เพื่อนใหม่นะนี่ต้องเอาไปนอนกอดด้วยนะคนเนี้ย เห็นน่าทานมาก เห็นน่ากินมากเลยฮะเอ้าแม่กินจะเล่นด้วยเหรอเนี่ย ของเขาไม่พังใช่ไหม โอ้ โอ้โหรู้สึกอะไรมั้งเนี่ย <laughs> โอ้มันสั้นเหลือเกิน มาโอ้ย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 
ลงมาเลย้
โอ อีกคนนึง
หัวนะ
ชอบใจเลย โอ้ ดูสองแฉกมานั่งบนนี้นะครับเห็ดนะฮะเห็ดสวยๆน่ารักมากเลยโอ้โหถ่ายรูปด้วยนะเมื่อกี้นะ เห็ดกินได้ไหมลูกเห็ดกินได้ไหม เห็ดน่ากินเนาะ แต่เห็ดกินไม่ได้ทุกชนิดนะครับอันตรายมีพิษด้วยเดินเข้ามาข้างในอีกนะครับตรงซอกหลืบของซอกหลืบอีกทีนึง โอ้มี สถานที่สำหรับเด็กๆเอาไว้ วิ่งเล่นกันนะฮะปีนป่ายนะครับโอ้มีบ้านจำลองมี เรือโจรสลัดด้วยโอ้โห
ที่เขามาหมุนเนี่ย
โอ้สนุกสนานกับเรือไวกิ้งอะฮะเรือโจรสลัด
เมื่อกี้เขามาหมุน
ระวังตกนะลูก โอ้โห ไปละสองคนขึ้นแล้ว โอ้โหตรงนี้เป็นเสา อะไรเอ่ย ใบ เสาเรือใบเนาะนี่ฮะ สัญลักษณ์โจรสลัดประมาณนี้เลยนะโอ้กาลาสีเรือ กัปตันเรือป่ะฮะ โอ้โหมุมนี้มุมนี้นี่มุมนี้มุมนี้โอ้โห นะฮะ นะทำแบบว่าเรือกำลังไต่คลื่นอยู่โอ้โหไปแล้วไปแล้ว <laughs> สละเรือแล้วโอ้โห โอ้มีสไลเดอร์ตรงนี้อีกด้วย โอ้ ฟืบฟืบ มีห้องเก็บคนด้วย ห้องซ่อนตัว <laughs> ลองปิดไปดิลองปิดไปดิเอากลัวเหรอครับโอ้โห นี่เรามาผ่านตรงร้านอาหารนะจะเจอ ตัวอะไรลอยน้ำอยู่น่ารักมากเลย นะมีเป็ดนะครับเป็ดลอยน้ำ นี่ดูรถคันนี้รถ พนักงานอ่ะโอ้โห โอ้น่ารักอ่ะ ตอนนี้เราแวะเติมพลังกันก่อนนะครับอากาศร้อนแล้วก็หิวกันนิดนึงนะเดี๋ยวเรามากินของว่างกันก่อนนะครับแล้วเราจะเดินดูกันต่อนะถ่ายรูปกันต่อนะ ดูน้องอาชีดิโอ้กินไอติม เลอะปากหมดเลยนะครับอร่อยมากนะครับรสวานิลา <laughs> ห้องอะไรเนี่ย The White House นะฮะ White House ก็มี อะไรเอ่ยบ้านอะไร คนแคระทั้งเจ็ดนะครับ นี่บ้านคนแคระ บ้านคนแคระทั้งเจ็ด
อารมณ์
ไหนไหนอะไร
อารมณ์นี่
พัดลมเหรออันนี้พัดลมยุคปัจจุบัน dog a dog โอ้ ใช้ภาษาอังกฤษด้วย rabbit กระต่ายใช่ปะ เอ้าอันนี้ไม่ใช่กระต่ายนะ อันนี้เป็นสุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอกถ่ายรูปกับคนแคระหน่อย
ชี้เลยไง
เออเอาไม้เอ้ากลัวครับอาชีกลัว เนี่ยตัวเท่าน้องอาชีเลยโอ้โห ถ่ายกับคนแคระได้ไหมลูก น้องนินไม่กลัวนะนี่ครับคนน้องนินสูงกว่าอีกอ่ะ โอ้โหโอ้ยเราจับเบาๆลูกเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม น้องนินไม่กลัวเราถ่ายรูปกันนะ นี่ออกมามุมนี้สวยมากเลยนะครับ นี่ตอนนี้เขาปล่อยบอลลูนนะฮะเป็น ลูกโป่งฟองน้ำอ่ะ ลูกโป่งฟองใช่ไหมเรียกบอลลูน อ๋อเครื่องที่วางอยู่นึกว่าเครื่องอะไรเนาะนึกว่าปล่อยควันเนาะ
ทำเป็นฟอร์มเดิน
โอ้ สวยงามมากเลย
เดินผ่านอย่างเงี้ยป่ะพี่ต้องทำเป็นคลิปเดินผ่าน
เหรอ เออ เออ
พี่จะทำเป็นคลิปเดินผ่าน
โอ้เด็กๆกระโดดตบกันใหญ่เลย
ทำเป็นคลิปเดินผ่าน
เออ ตอนนี้เด็กๆมานั่งรถกันแล้วนี่คันนี้เขาเปิดประตูให้นั่งได้ด้วยนะฮะ โอ้โห รถคลาสสิก คอนโซลเขาดูคลาสสิกมากอ่ะสวยมาก นี่ชุดเขาเข้ากับรถมากเลยอ่ะสีเขาอ่ะสีชุดเขาอ่ะ เบาะน่านั่งมากเลยนะเบาะดูนุ่มนั่งสบาย เหมือนโซฟานะเหมือนยกโซฟาจากที่บ้านมาใส่เลยนะ โอ้โหใหญ่โตมากคันนี้ ชอบหมุนนะฮะเด็กๆเน้นหมู่บ้านจิ๋วลูก หมู่บ้านแบบว่ายุคคาวบอยใช่ไหม ยุคคันทรีคาวบอย อันนี้ใหญ่สุดเลย
เอ๊ะจับได้นิดเดียว
แล้วก็มีรถไฟให้นั่งด้วยอ๋อนี่ไง รถไฟนั่งได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปนั่งจากต้นสายนู้นก่อนลูกไปเลื่อนถอยหลังไปก่อน เลื่อนไปชี้เลื่อนไป
หนักมาก
ชี้เลื่อนไป
กี่ดิ
บ่นแล้วบ่นแล้วชี้ไปเดี๋ยวแม่เข็นให้เดี๋ยวแม่เข็นให้ไป ชี้นั่งเลยโอ้โหคนละโบกี้เลย
นั่งข้างหน้าเลยแล้วเถนั่งข้างหลัง
โอ้นี่รถไฟแบบเหมือนจริงเลยนะฮะมีรางจริงรางเหล็กด้วยแล้วก็ล้อเหล็กจริงๆ ไปแล้ว ชึกชักชึกชักชึกชัก ได้ชี้ เข็นมาเข็นมาเข็นมา ชี้จับดีๆ
มาเขตมาเขต
ชี้จับดีๆเจ๋ไม่นั่งเหรอลูกเจ๋ไม่นั่งเหรอ โอ้โห สนุกกับรถไฟอยู่นะครับโอ้โหมันเลื่อนได้อะเนาะ มันเลื่อนได้เหมือนรถไฟจริงเลยอะมีรางจริงๆด้วยอะโอ้โห ชอบตรงนี้แหละ รถสนิมอะรถเก่าโบราณเนี่ย รถโบราณนะครับรถเก่ารถบรรทุกโบราณฟอร์ดด้วยนะ สวยคลาสสิกมากๆแล้วก็สนิมเขอะไปหมดเลย นินรถคันนี้มันเป็นรถอะไรนะ เป็นเพื่อนใครนะ
แม็กควีน
เพื่อนแม็กควีนใช่ไหม
แม็กควีน
เพื่อนแม็กควีนที่อะไรลูก
รถดับเพลิง
อ้าว โอ้ก็เห็นรถดับเพลิงตรงนั้นอีกแล้วยังพูดไม่จบเลย
ต้องการจะไปอันโน้น
โอ้เดี๋ยวไปคันนู้นต่ออีกแล้วฮะแท็กซี่คันยาวว่ะ ยาวมากเลยอ่ะ นี่ครับ ประมาณ 6-7 เมตรได้เลยนะครับคันนี้นะ แต่ว่าตอนนี้เด็กๆไม่รอแล้วครับ เด็กๆมีเป้าหมายก็คือ รถดับเพลิงนี่ไง สามารถขึ้นไปนั่งได้ด้วยนะฮะคันนี้ก็รถดับเพลิงโบราณเหมือนกันนะ เอาอาชีขึ้นมาแล้วเป็นไงลูกโอ้โห
ขึ้นนี่ก่อนแล้วค่อยเดินไปป่ะ
คอนโซลนะฮะเอาไว้นั่ง ขับรถตรงนี้ก็คือเป็นเบาะไม่มีเบาะด้วยนะเป็นไม้นะเหมือนรถอีแตนปู่เลยอ่ะ
สุดเลยเหรอ
ขึ้นได้อยู่นะเนี่ยเดี๋ยวระวังหล่นนะลูก นี่ข้างบนนะฮะดูอุปกรณ์ดับเพลิงนะครับคลาสสิกมากเลย นะฮะ
เดินเดินที่เดินมาก่อนที่เดินมาก่อนหัว
โอ้โห ระวังหัวนะลูก ลองดับเพลิงดูเอายิงไฟไปยิงน้ำไปดิไปยิงไฟ พุ่งน้ำไปพ่นน้ำไป อยากเป็นนักดับเพลิงใช่ไหมลูก อยากเป็นปะ มาต่อที่ปั๊มน้ำมันนะครับนี่เราจะเห็นปั๊มน้ำมันอันเนี้ยมาตั้งนานแล้วนะ สัญลักษณ์ของที่นี่เลยนะครับช็อกโกแลตวิวนะฮะสัญลักษณ์ของเขาคือปั๊มน้ำมันสีแดงสุดคลาสสิกแล้วก็หัวจ่ายนี่ฮะ หัวจ่ายน้ำมันเนี่ยฮะสุดคลาสสิกสวยงามมากเลย นะครับรถตำรวจเติมน้ำมันด้วยรถตำรวจโบราณ นะครับด้านนี้เลย ชอบไหมลูกอันนี้รถอะไรรู้ป่ะรถอะไร รถตำรวจ นี่ครับมีหัวจ่าย สุดคลาสสิกนี่เลย โทรศัพท์โอ้โหมีตู้โทรศัพท์ด้วยนะหยอดเหรียญป่ะ นะฮะสมัยนั้นเนาะ นี่นะอันนี้อะไรเคยเห็นไหมโทรศัพท์ โบราณมากเลยอ่ะ
ไม่ได้ละ
ไม่ได้ครับ มีกังหันลมนะฮะอาม่าถามว่าขึ้นได้ไหมนะ วันนี้ก็เราก็เที่ยวกันเต็มอิ่มเลยนะครับสำหรับช็อกโกแลตวิวนะก็มาเที่ยวชมกันได้นะครับแต่สำหรับวันนี้นะพวกเราครอบครัวตัวบางขอตัว กลับบ้านก่อนนะครับขอตัวกลับกันก่อนนะฮะสวัสดีนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับพวกเราครอบครัวตัวบางนะสวัสดีครับบ๊ายบาย
เออ ไปกลับบ้านกัน